สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทำมาหากิน TH นะครับ ก็เป็น มาต่อนะครับวันนี้ก็มาต่อด้วย เรื่อง ซ่อมเลื่อยยนต์นะครับ ตัวที่ผมได้แกะไว้นะครับ ก็ได้ทำค้างไว้เนาะตอนนี้ อะไรก็มาถึงแล้วนะครับ นี่นะฮะ อะไร นะครับ สั่งมานะครับ ก็ ที่ผมได้ แกะเครื่องและล้างนะครับ ล้างดูนะครับ ก็จะมีส่วนที่ต้องแก้ไขก่อนอันดับแรกนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ยางนะครับ ยางแท่นเครื่องนะครับ เสียนะครับ โครงสร้างมันเสียทรงนะครับตรงนี้ จะเบียดนิดนึง แต่ตรงนี้จะยกขึ้นนะครับ ผมก็ได้สั่งอะไรมานะครับนี่ครับอะไร ลูกยางนะครับทั้งชุดเลย นะครับ แล้วก็มีผ้าปั๊มนะครับ ผ้าปั๊มคาร์บูเรเตอร์นะครับ ของแท้นะครับ Made in USA นะครับ ก็ คือ เครื่องมันเน่ามาสนิทนะครับเน่าสนิทมา วางทิ้งเน่าอยู่ในบ้านนะครับผมก็เอามาล้างนะครับแล้วก็ได้ตรวจสอบดูนะครับ ตรวจสอบเบื้องต้นก็คือ เลื่อยมันเสียทรงนะครับ เสียทรง คงจะเจองานหนักมามากนะครับ ก็ได้พบตัวนี้นะครับไอ้ยางรอง ยางกันกระแทกนะครับยางรองแท่นเครื่องนะครับ มันน่าจะเสียนะครับ เอาครับเดี๋ยวผมจะ แกะแล้วก็เปลี่ยนชุดนี้ก่อนนะครับ ชุดยางรองแท่นเครื่องนะครับ มาครับเดี๋ยวติดตามไปด้วยกันครับ แล้วก็ส่วนอื่นนะครับเป็นพวกจานจ่ายไฟ คาร์บูเรเตอร์ อะไรพวกนี้เดี๋ยว เปลี่ยนตัวนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยทำอีกทีนะครับมาครับมาดู การ เปลี่ยนนะครับแท่น ยางรองแท่นเครื่องนะครับยางกันกระแทกนะครับ คลิปอาจจะมีความยาวสักหน่อยนะครับ แต่ เดี๋ยวผมจะตัดรวบรัดนะครับ อาจจะทำแบบเร็วๆให้ดูนะครับ สปีด ให้ดูนะครับ มาครับเดี๋ยว ต้องแกะออกก่อนนะครับ นะครับ ตัวนี้ผมงัดออกมาตัวหนึ่งนะครับ งัดออกมาตัวหนึ่ง รู้สึกว่า มันจะเสียทรงนะครับเสียทรงไปแล้วนะครับ นะฮะเปรียบเทียบกับตัวใหม่นะครับ เสียทรงไปแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ขาดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ นะฮะ ขาดไปเลยนะครับ บางคนอาจจะไม่เห็นนะครับตัวนี้นะฮะ มันขาดไปเลยนะครับ นี่นะฮะ ที่ปลายไขควงชี้นะครับ มัน โยกได้นะครับดูครับ มันโยกได้คือมันขาดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องออกมาเปลี่ยนนะครับ ก็ออกมา เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นไขควงแฉกนะครับ ที่ออกก็ใช้ครีมนะครับดึง น็อตออกก่อน น็อตตกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะมันขาดนะครับ คือ ไอ้ตัวนี้นะครับมันจะเป็นแหวน อยู่ในพลาสติกตัวนี้นะครับ พลาสติกตัวนี้จะหุ้มอยู่นะครับเป็นแหวนลงอย่างนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็เอาส่วนที่เหลือออกครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ มันขาดออกจากกันเลยนะครับ ทีแรกมันจะอยู่แบบนี้ แบบนี้นะครับ นี่มันขาดออกนะครับ มันเลยทำให้เครื่อง เสียทรงนะครับ ดิ้นได้ เราต่อไปเราก็เอาตัวใหม่ใส่ลงไปเลยนะครับ เช็ดสักหน่อย คลิปอาจจะมีความยาวสักหน่อยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูนะครับลูกยางนะครับ ทั้งเครื่องมีทั้งหมดอยู่5ตัวนะครับ5ตัว 5ตัวนะครับ มันจะมีตัวเล็ก3ตัวนะครับ ตัวเล็ก3ตัวตัวใหญ่2ตัวนี่ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็สังเกตดูง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะวางให้ดูนะครับ นะฮะ นี่นะครับ ตัวเล็ก มันจะสั้นกว่านะครับ เรียกว่าตัวเล็กตัวเตี้ยเนาะ มีทรงสูง2ตัวนะครับทรงขอบสูงนะครับ ทรงขอบเตี้ย3ตัวนะครับ ทรงขอบสูงนี่จะอยู่ ข้างบนนี้นะครับ กับฝั่งตรงข้าม อีก3ตัวนี้จะอยู่ ตรงนี้นะครับ1 2แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี้ตรงข้ามตรงนี้นะครับคู่หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ข้างบนนี่ข้างล่างนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วอีกตัวนึงตัวใหญ่นะครับอยู่ตรงข้ามตัวนี้นะครับนี่ เอาครับมาใส่ดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ วิธีใส่นะครับ ก็ ไม่ยากครับ ถ้ามันลงยากนะครับแนะนำนะครับจาระบีครับ จาระบีนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ให้มันพอลื่นนะครับ ยัดลงไปเลยครับ ใช้ไขควงครับค่อยๆดันนะครับอย่าดันแรงนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ใส่น็อตลงไปนะครับ เอาให้ตึงมือครับ อย่าแน่นเกินไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ตัวเล็กนะครับตัวสั้นนะครับ นี่นะฮะดูสังเกตดูนะครับ ตัวใหญ่นี่จะเป็นคู่ตัวนี้นะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวเล็กนี้ใส่ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิม นะครับ ใช้ตัวช่วยนิดนึงนะครับหล่อลื่น ลื่นแล้วก็หล่อนะครับเอาละใส่ลงไป นี่ เหมือนเดิมครับ กดลงไปก่อน นะครับ จึ๊บนี่เรียบร้อยนะครับ เอาละฮะ แล้วก็ใส่น็อตลงไป เรียบร้อยนะครับก็ใส่ ในตัว ปิดรูนะครับกัน ที่เลื่อยนะครับหรืออะไรที่มัน จะเข้าไปอุดตันนะครับเรียบร้อยใส่เข้าไปเรียบร้อยตัวนี้ไม่มีนะครับไม่มีมานะครับ อ่ะ มาดูครับ เอาตอนนี้เราแก้ทรงได้แล้วนะครับ ดูครับ แก้ทรงได้แล้วนะครับ ตรงแล้วครับ เครื่องไม่เบียดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ กลับมาตรงศูนย์นะครับ เราแกะดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ขาดไหม ตัวนี้ไม่ขาดนะครับ ตัวนี้ไม่ขาด ดูตัวนี้ครับ ไม่ขาดครับ ขาดสองตัวนะครับ ครับเรียบร้อย ครับการเปลี่ยน ยางแท่นเครื่องนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์นะครับกับ ผู้ใช้เลื่อยยนต์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเครื่อง ไม่ดิ้นนะครับอยู่ทรงนะครับเห็นไหมครับ อยู่ทรงนะฮะ ฝั่งนี้ไม่อ้าเกินไปฝั่งนี้ไม่ติดเกินไป พอดีนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมจะตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวนะครับเดี๋ยวเอาเป็นช็อตๆไปนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามนะครับกดกระดิ่งติดตาม Subscribe นะครับและเป็นกำลังใจให้ ช่องของผมช่องทำมาหากินTH ช่องเล็กๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ